ท้องว่างห้ามกินห้าอาหารนี้ ห้าอาหารห้ามกินตอนท้องว่างเด็ดขาด ท้องว่างห้ามกินอะไรบ้างตามไปดูอันที่หนึ่ง นมวัว จะยิ่งทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอันที่สองแอลกอฮอล์ ดื่มตอนท้องว่างมันจะไประคายเคืองเยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะและเนื้อเยื่อกระเพาะอาหารทำให้เกิดการอักเสบเป็นแผลในกระเพาะได้ง่ายๆมากๆเลยนะครับอันที่สามน้ำอัดลมถ้าดื่มตอนท้องว่างความเป็นกรดในกระเพาะมันจะเพิ่มสูงขึ้นแต่มันไม่มีอะไรให้ย่อยครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปกัดตรงกระเพาะอาหารทำให้กระเพาะอาหารเกิดการอักเสบเป็นแผลและเกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายนั่นเองนะครับอันดับสี่น้ำตาลหรือของหวานต่างๆการที่คุณกินตอนท้องว่างน้ำตาลจะไปรวมกับโปรตีนแล้วจะไปลดการดูดซึมโปรตีนทุกชนิด และยังลดประสิทธิภาพของระบบหมุนเวียนเลือดรวมถึงไตอีกด้วยอันที่ห้า กล้วย ใช่ครับกล้วยกินตอนท้องว่างจะทำให้คุณท้องอืดท้องเฟ้อได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบกินอาหารห้าอย่างนี้ตอนท้องว่างอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ